ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผม BlackCaT GamerTidMear นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม DeadByDaylight กับโหมด Survival จะเป็นยังไงไปชมกันเลย เฮ้ย ทำไมแมปนี้มันสว่างจังวะ โอ้โห คนจุกยาก โคตรเลย ถ้าเป็นแบบนี้นะ อยากจะบอกว่าคนจุกยากมาก แต่ฆาตกรเป็นอะไรวะ อย่าบอกนะว่ามึงรอดมาแล้ว <laughs> อย่าบอกนะว่านั่นไง กูไปละ อ๋ออยู่นั่น เฮ้ย นี่เราผีผีตัวนี้ไม่เคยเจอ มันชื่ออะไรวะ ผมลืมไปแล้ว เฟดดี้เหรอ เออ ใช่ใช่มันชื่อเฟดดี้ ฆาตกรเฟดดี้มาวะ มันน่าจะรู้ตำแหน่งเราหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย กูรู้สึกเหมือนกูอยู่ในโลกแห่งความฝันวะ เสียงอย่างดังเลย เฟดดี้เฝ้าเหรอ อือหือ อีเพื่อนกูโดนอีกแล้ว เฮ้ยจ้า ไหนวะ อยู่นี่ ไอ้เฮี้ยนี่แม่งเฝ้าชิบหายเอ้ย อ๋อเราจะทำไงดีวะ แล้วมึงจะเฝ้าทำไม โอ้ กูว่าถ้าเพื่อนกูโดนฟันล้มอีกรอบนี้มึงแม่งคงไม่รอดแล้วมั้ง ไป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  ไป ไปเร็วไปเร็ว ไป ถอยมาทางนี้ทางนี้ ถอยมาเออไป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  กูหวังว่ามันคงหนีรอดแล้วนะ ไอ้เหี้ยต้องรับมือมันยังไงวะไอ้ผีตัวนี้ก็ไม่เคยเจอด้วย ชิบหายเอ้ย เครื่องปั่นไฟอยู่นี่ กูยัดเครื่องนี้ก่อนนะมา ยังไม่ได้ทำสักเครื่องเลย อย่าพลาดเออ กูต้องเอาสักเครื่องก่อนต้องตัวนี้ต้องเอาสักเครื่องก่อน อย่าบอกนะว่ามึงลากมา โอ้โหไม่ได้ยินเสียงหัวใจด้วยโอ้โห โอ้ ไปละกูขึ้นข้างบนละ เพื่อนกูไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย อะไร อะไร อะไรของมึงมาทำอะไร ตามมาทำไม ไปไหนแล้ววะ โอเคมา มาซ้ำมาซ้ำอีกสี่เครื่องแม่งเลยอยู่กันอยู่สามคนเนี่ย เครื่องเอาไว้ออกจากความฝันหรือเปล่าวะ น่าใช่มั้ง เออ อ๋ออันนี้เราต้องออกจากความฝันด้วยวิธีแบบนี้อ๋อโอเค
Okay.
เฟดดี้เฟดดี้มึง อะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย มันแวบแวบ มันแวบแวบ มันแวบแวบทางนี้ โอเคไม่ได้ยินไม่เห็นกูไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเออหมอกมาแล้ว เฮ้ยจิกสักหลังกูเหี้ย มาดิมาดิมาดิอะไรรอแหละอะไรรอแหละอะไรรอแหละรอแหละรอแหละอะไรรอแหละอะไรรอแหละ มาดิมาดิเอาดิเออเออทั้งวันยังได้อ่ะบอกเลยทั้งวันยังได้อ่ะ อะไรรอแหละอะไรรอแหละทางนี้ดิทางนี้ เอา ไอ้กูโดนหิ้วไปแล้วชิบหายแล้ว มีไม้แถวนี้ไหม ล้มไม้ใส่มันเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อนกูโดนหิ้ว กูซ่อมอัดหน้าแม่งเลยนี่เลย ซ่อมอัดหน้ามันเลยจังหวะนี้ เฟรดดี้ยังไงมึงก็เฝ้าใช่ไหมกูซ่อมแม่งเลย อ่ะจะเอะ จะเอะจะเอะจะเอะทางนี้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  โอ้เร็ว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 หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วหนีไป เอาเอาเพื่อนกูโดนตาม หายแล้ว ไปไหนวะ ไปเพื่อนเพื่อนไปดิ เอาเพื่อนเพื่อน ล้มเออ ตายแล้ว <laughs> จิบไปแล้วกูนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเลยอะไรต่อไปไม่น่าเลยกู ล้มสองแล้วลี่คนเดียว reform ไว้ reform ไว้ฟื้นตัวไว้ อยากมี skill ลุกเองชิบหายเลย หือร้องโคตรดังเลย <laughs> เล่นอะไรกันวะเนี่ย อืม ขาเล่นจนตาย เยอะดีความ ทำไมกูโดนหมายหัววะพี่อะไร ตกใจหมดไอ้เหี้ย กูที่ สะดุ้งเลยเมื่อกี้ เฮ้ยไวเกิน ไวเกินไปแล้ว ยังไม่ได้ซ่อมสักเครื่องเลยเพื่อนช่วยแล้วกันนะ อยากรู้ว่าฆาตกรตัวอะไรวะทำไมไวขนาดนี้เอ้ยลบตัวสองล้มแล้วเหรอ ไม่นะ เอาโดนช่วยลงมาเหรอ stage สองเหรอ เอ้า รอบสามแล้วมั้งเนี่ย ลุกได้เหรอ เย็ดเข้ลุกได้วะ โอเค ลมอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมกูไม่เห็น เดี๋ยวเพื่อนเครื่องนี้จะเสร็จแล้วใจเย็นใจเย็น กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่ โอ้โห โอ้โหไปแล้วด้วย ชีพหายแล้วไปแล้วหนึ่ง เออไอ้ผีตัวนี้ ไอ้ผีตัวนี้มันปิดไฟได้ นั่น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 เร่งเครื่องเร่งเครื่อง โอ้โหเกือบทัน กำลังจะเร่งเครื่องเลย กลัวไม่มีใครมาช่วยกูชัวร์ผีปิดไฟได้อ่ะ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ เออช่วยได้ก็เฮียแล้วไอ้เฮียผีปิดไฟหน้า ชิบหายแล้วมาเลยมาเลยเพื่อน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  เพื่อนเพื่อนดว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 น สัตว์เอ้ย กลับไปซ้ำเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน เครื่องแรงไหมวะ เครื่องนี้มึงต้องเสร็จแล้ววะ เออ ไอ้เหี้ยเห็นกูได้ไงวะ โอ้โห นั่น เร่งเครื่อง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 โอ้โหไม่ทันละมั้งไม่ทันละมั้งใกล้ไปแล้ว มันใกล้ไปแล้ว ใกล้เกินไปแล้ว อืม เสียงกดคีย์บอร์ดโอ้เพื่อนกูโดนไปแล้วทีนึง คงต้องวางกันเป็นคนหนึ่งนะมั้งที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้โห ไม่ได้แดกหรอกนะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกกูไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่กับมึงแล้ว ผีกูไม่เอาแล้ว โอ้โห มาทางไหนวะกูไม่เห็นเลย นั่น นิ้ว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 สองนิ้วเอดีเอดีเอดี เฮ้ยใกล้เกินไปละ โอเคกูยอมแพ้ละ ไวจริงเกมไวมาก <laughs> เอ๊ะทำไมเจอผีโหดวะ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป DeadByDaylight สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ